นี้นะครับผู้แทน นะครับชักธงนะ เรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะครับ ในโอกาสนี้ทางกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนะครับต้องขอขอบคุณ
ผอ.ดร.เพชรลีอ้นทองทิมนะคะ และมี นักเรียนถือป้ายนะคะโดยโรงเรียนชุมวัดบรมธาตุนะคะ นำโดยเด็กชายธงชัยน้อยโลมาค่ะ และเด็กหญิงเตชินีการจนะค่ะ
ตอนนี้นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับนะก็ นำ ขบวนพาเหรดนะครับผ่านท่านประธานนะครับ วันนี้นะครับตามที่แจ้งเนาะนะครับทางกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนะครับ ทุ่งเวฬุวันพระแท่นสิริอาจนะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะครับท่านนายกเขมชาติบ้านจิ๊กเป็นอย่างสูงนะครับตามด้วย ท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะครับท่านชวลิตคำเพลงนะครับ และท่านรอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะครับท่าน ประทวนมั่นผินนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วม พิธีเปิดในวันนี้นะครับ และท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับทั้ง5โรงเรียนนะครับ และศูนย์เด็กเล็กนะครับที่ ได้นำขบวนนักกีฬากีฬานะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับนะเป็น ในส่วนของ ศูนย์เด็กเล็กนะครับนะมาในชุดสวยงามนะครับ
และป้ายนะคะจากเมื่อกี้ได้สังเกตว่าจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ มีเด็กถือป้ายมาหลายคนหลายมุมมองเลยนะคะ แต่ว่า mini size เนี่ยก็จะมีการถือป้ายมันนะคะครูไป
สโลแกนกีฬานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะอันแรกนะคะทุกหยาดเหงื่อที่ขนมปี๊บค่ะ
ครับ
กีฬาสีมีแบ่งสี
ตอนนี้นะครับโรงเรียนชุมชนไผ่ล้อมวิทยานะครับก็นำขบวนพาเหรดผ่านจุดประรำพิธีนะครับ
<laughs>
ครับในส่วนของการนำนักกีฬาเข้านะครับสู่สนามนะครับ ก็จะ จุดแรกเป็นของตามด้วยโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะครับ แล้วก็โรงเรียนวัดดงสระแก้วนะครับ โรงเรียนวัดห้องสูงนะครับ โรงเรียนด่านแม่ขมันนะครับ ก็ตามจุดนะครับที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะและในโรงเรียนไผ่วิทย์นะคะ ก็มีตอนนี้ขบวนที่กำลังเดินผ่านเรานะคะ ก็คือเป็นต่อต้านยาเสพติดนะคะ ก็คือมีสติมีวินัยมีน้ำใจ และแน่นอนค่ะวันนี้งาน เรานะคะ ก็จะมีรู้แพ้รู้ชนะอย่างที่ขบวนพาเหรดได้กล่าวไว้ก็คือมาในสีสันที่สวย
ค่ะ ทั้งหล่อและสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับโรงเรียนวัด ค่ะ และดรัมเมเยอร์นำขบวนนะคะ สวยงามราวกับนางฟ้า ชื่อว่าเด็กหญิงวรรณภาเกิดภูลค่ะ ถัดจากดรัมเมเยอร์สุดสวยของเรานะคะ ก็จะเป็นขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนวัดดงสระแก้วค่ะ
และตอนนี้นะคะก็เป็นการแสดงขบวนของโรงเรียนวัดดงสระแก้วนะคะ ที่ได้บอกว่ามีการซ้อมก็คือแบบว่าพร้อมแล้วค่ะเมื่อได้ถามนะคะ ตอนนี้โดยดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงนะคะวรรณภาภูลบอกว่าในการควงในครั้งนี้ก็บอกได้เลยว่า เรียกสีสันให้กับการเดินขบวนในครั้งนี้นะคะ เด็กหญิงโชติกาสุขมั่นที่เป็นคนถือป้ายเช่นกันค่ะกับเด็กชายณัฐพัฒน์เกิดภูลบอกว่าซ้อมในครั้งนี้บอกผู้ปกครองว่าถ้ายังซ้อมอยู่อย่าเพิ่งจับเวลานะคะ เพราะว่าการเดินขบวนจะเดินให้พร้อมกันค่ะ และขบวนดู บอก อ๋อ นะคะในการตีครั้งนี้นะคะ สร้างสีสันให้จริงๆนะคะ บอกว่า you ready บอกว่า yes พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วครับนะคะ
ธงโรงเรียนนะคะของโรงเรียนวัดดงสะแก้วนะคะสีประจำโรงเรียนนะคะคือสีเหลืองดำค่ะและนำถือธงโดยเด็กชายวิทยวัฒน์ชมโลกนะคะเด็กชายชยานนท์อ่ำเมืองและเด็กชายสงกรานต์สิริเถื่อนนะคะ
ค่ะประเพณีที่เรากำลังจะผ่านไปเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็คือประเพณีอะไรคะที่กำลังเดินผ่านเราตรงนี้ครูเบน
ย้อนยุคนะคะถัดมานะขบวนพาเหรดของโรงเรียนวัดห้องสูงนะคะ นำขบวนโดยดรัมเมเยอร์สุดสวยนะคะเด็กหญิงณัฐนิชาดีศรีนะคะและถัดไปนะคะ เด็กหญิง
ค่ะนะคะก็เรียกว่าตัวเล็กตัวน้อยนะคะขึ้นมาในชุดนะคะชุดสีแดงที่เป็นไม้แรกของดรัมเมเยอร์นำทีมนะคะแล้วก็มีชุดสีขาวตามมาก็บอกว่าในการเลือกชุดนั้นนะคะลองแล้วลองอีกลองทุกวันเพราะว่ามีอาการตื่นเต้นค่ะที่จะพร้อมนะคะ นี้ขบวนที่กำลังเดินผ่าน
นักเรียนถือป้ายนะคะนำโดยเด็กชายสหภูมิคดเย็นและเด็กหญิงศักุณาเทพจันทร์นะคะสีประจำโรงเรียนด่านแม่ขมันนะคะคือแดงขาวค่ะ วันนี้โรงเรียนด่านแม่ขมันมาในธีมอะไรคะคุณเอล
ก็นะคะก็จะเป็นชาวบอนหรือเปล่าเพราะมีหมวกพร้อมกันทุกคนนะคะ ขาวออก เป็นประจำวันของด่านแม่ขมันนะคะตอนนี้มามีชุดไทยที่สวยงามนะคะและมีเด็กดำ ตัวน้อยที่เดินพร้อม มากค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดมาในโทนสีแดงด้วยค่ะตอนนะคะก็เดินจับมือกันเป็นแถวพร้อมยิ้ม อย่างสวยสุดหล่อตามเพศนะคะ
และกองทัพนักกีฬานะคะมาในชุดสีแดงส้มซึ่งสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดจากกองทัพนักกีฬานะคะจะเป็นกองเชียร์ ของนักเรียนนะคะซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะตัวเล็กตัวน้อยเดินนำขบวนมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับผู้แทน นะครับพร้อมแล้วนะครับ นักกีฬานะครับ
เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายกิตติคุณแย้งจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ และประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนต้านยาเสพติดประจำปีการศึกษา 2567 ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดในวันนี้ เครือข่ายกลุ่มโรงเรียนทุ่งเวฬุวันได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาเป็นประจำทุกๆปี และในปีนี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นในระหว่างวันที่ 27-28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 รวม 2 วัน โดยมีวัตถุประสงค์ คือ 1. เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง 2. เพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย 3. เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ การแข่งขันกีฬาประกอบด้วย 5 โรงเรียนคือ 1. โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ 2. โรงเรียนชุมชนไผ่ล้อมวิทยา 3. โรงเรียนวัดดงสาแก้ว 4. โรงเรียนวัดห้องสูง และ 5. โรงเรียนด่านแม่กะมัน และ 2. ศูนย์ พัฒนาเด็กเล็ก คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง โดยกีฬาที่จัดให้มีการแข่งขัน 5 ชนิดกีฬา คือฟุตบอล วอลเลย์ เซปักตะกร้อ เปตอง และกีฬา ผมในนามของประธานคณะจัดการแข่งขันต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลทุ่งยั้งที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็ได้สนับสนุนกับทางกลุ่มทุ่งเวฬุวันมาเป็นประจำทุกปี ก็ต้องขอกราบขอบคุณทางท่านนายกและก็ทางสมาชิกเทศบาลตำบลทุกท่านด้วยครับ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านภัยยาเสพติด ปีการศึกษา 2567 ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ประธานคณะกรรมการ การแข่งขันนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านยาเสพติดทุ่งยั้งเกมประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจ และขอชื่นชมยินดีอีกครั้งที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬาอันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนและเยาวชนมีปัญหาด้าน สิ่งเสพติด มัวเมาอบายมุขไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬาดังกล่าวจะทำให้มีนักเรียนได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายแสดงออกในทางที่ถูกต้องและห่างไกลยาเสพติดในที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬา กีฬานักเรียนต้านยาเสพติดทุ่งยั้งเกมประจำปีการศึกษา 2567 เป็นด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านยาเสพติดทุ่งยั้งเกมประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านประธานครับลั่นฆ้องชัยเปิดพิธีครับพร้อมกับตัดริบบิ้นนะครับทุ่งยั้งเกมในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ
3 ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลท่าอิฐ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนลับแลศรีวิทยา ฟุตบอล ปีพุทธศักราช 2501 กันยายน พุทธศักราช 2501 ปัจจุบันอายุ 67 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ประวัติด้านการกีฬา เป็นนักกรีฑา นักฟุตบอล เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาของโรงเรียนและตำบล ทุ่งยั้ง รางวัลที่ได้รับด้านกีฬา ชนะเลิศกีฬานักเรียนจังหวัดอุตรดิตถ์ประเภทฟุตบอล และเหรียญทองประเภทกรีฑา ความภาคภูมิใจได้นำความรู้ความสามารถด้านกีฬามาถ่ายทอดให้กับนักเรียน เยาวชน และประชาชนในชุมชน ได้ออกกำลังกายและมีทักษะในการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ คติประจำใจ มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอให้นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
นั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไอ้เคยสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ ว่าโออาโอเอ ว่าโอเอโออา น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องมั่งไหม อยากชวนพี่เที่ยวใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพ่อทานคลาย พอวันบายบาย ไปน้ำตกกรุงชิง น้องรักใครรักจริง ไปไม่ไปไม่ น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงตัวน้อยของเราหน่อยค่ะน่ารักมากเลยนะคะ ค่ะการแสดงชุดนี้นะคะเป็นของพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6นะคะของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ ในชื่อชุดการแสดงคีตะมวยไทยนะคะฉบับโรงเรียนบรมธาตุนะคะจะเป็นยังไงนะคะมารับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมาแสดงคีตามวยไทยพญาพิชัยดาบฮักของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุเป็นมวยไทยโบราณของจังหวัดอุตรดิตถ์ผสานกับการเดินท่าย่าง8ทิศครูผู้ฝึกซ้อมครูคันชีพแสนนิทา คุณครูอภิวัฒน์จันเจกผู้อำนวยการฝึกซ้อมผอ.กิติกุลแย่งจันทร์ขอเชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจพนมสูงส่งอาหารดาบในรีไกรราชโลทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบ ไทยพานพานทบก็ย่อมเป็นศพสยบสิ้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเรื่องสมัย วิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกลหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์ดอกไพรีไกรรักโลทยานนำหน้าสู่รบ เกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบ ไทยพานพานทบก็ย่อมเป็นศพสยบสิ้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเรื่องสมัย วิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจพนมสูงส่งอาหารดาบในรีไกรรักโลทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบ ไทยพานพานทบก็ย่อมเป็นศพสยบสิ้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสยาลือเรื่องนับเรื่องสมัย วิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์ดาบไพรีไกรรักโลทยานนำหน้าสู่รบ ภูมิ ใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบ ไทยพานพานหกก็ย่อมเป็นศพสยบสิ้นที ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไปรี รักษาชาติไทย หักขามือ พยาเรื่องนับเรื่องสมัย วิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน
ครับครับครับ กีฬา กีฬา มีด่าน กับสูง